สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามาชมนะครับจะเป็นการแนะนำ ปลั๊กอินนะครับที่ใช้ในทำ ดนตรีนะครับ เปิดโปรแกรม คิวเบส นะครับแล้วก็ add Instrument Track นะครับเพื่อที่จะเลือก ปลั๊กอินที่เราลงไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดู ใน โปรแกรม Kontakt นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเลือกกีตาร์ strum นะครับ กีตาร์ในโปรแกรม Plugin Kontakt นะครับก็สามารถใส่ เครื่องดนตรีได้ ทุกชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นกลองเบสกีตาร์ไฟฟ้า กีตาร์โปร่งนะครับ พอเปิดหน้าตา Kontakt มาแล้วนะครับก็จะ มีหน้าตาประมาณนี้นะครับดูทางด้านขวานะครับ ช่องด้านล่างเนี่ยครับก็จะเป็น ตัว pattern จังหวะนะครับ ก็เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับ ก็ ข้างบนก็จะมี Open นะครับ Open ก็การเปิดสายนะครับ ก็เลื่อนลงมาเรื่อยๆได้นะครับ ดูจังหวะที่เราชอบนะครับ สมมติว่าเราชอบ pattern ในการติดสไตล์นี้แล้วก็ กดลูกหมายถูกนะครับแล้วก็ดูที่ ซี หนึ่ง นะครับ ต่อไปเราจะไปสร้างคอร์ดในการให้ track เล่นคอร์ดเพลงที่เรากำหนดไว้นะครับเปิดที่ chord pad นะครับ นี่เราก็สามารถใช้ คอร์ดอะไรก็ได้ที่เป็นเกี่ยวกับเพลงเรานะครับผมจะใช้คอร์ด A minor นะ A major นะครับ คอร์ดที่สองก็จะเป็น F sharp minor นะครับ F sharp minor แล้วก็จะเป็นคอร์ด D นะครับ D major แล้วก็คอร์ด E เป็นตัวส่งนะครับ E major นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาดู นะครับที่เรากำหนดไว้นะครับ ถึงขั้นตอนนี้เราก็สามารถเปลี่ยนจังหวะได้อีกนะครับเปลี่ยน pattern ในการตี ถ้าเรายังไม่ถูกใจ นะครับเราก็จะไปดู แล้วก็ลองมาเล่นดูนะครับ ให้สังเกตตอนนี้นะครับ ก็ตีมั่วกันไปหมดเลยนะครับใช่ไหมครับ ก็ถึงให้ดูด้านล่างนี่นะครับ นะครับ เป็น ซี หนึ่ง นะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปเปลี่ยนให้ทุกคอร์ด ตีในจังหวะ ซี หนึ่ง นะครับ แล้วคอร์ดที่สองก็ ใช้ตัว root ตัวสุดท้ายนะครับ ให้มันอยู่ใน ซี หนึ่ง ให้หมดเลยนะครับ ทุกคอร์ดนะครับ เราก็มาดูที่เรา ต้องกำหนดไว้นะครับ ดี pattern เดียวกัน แล้วก็ตีคอร์ดที่เรากำหนดไว้นะครับ ถ้าเราจะเปลี่ยนจังหวะเราก็ไปที่เดิมนะครับ ตอนนี้เราก็สามารถเปลี่ยนจังหวะได้ ทุกจังหวะนะ ได้ทุกจังหวะนะครับ เพราะจังหวะที่เราเลือกนี้มาอยู่ใน ซี หนึ่ง ใช่ไหมครับ แล้วก็มาปรับแต่งด้านล่างได้นะครับ เป็นกีตาร์ setting กดนะครับ ก็จะมีมิติขึ้นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามชมนะครับ เดี๋ยวไว้ คลิปหน้าเดี๋ยวเราจะมาสอนเทคนิคการ ใช้ ปลั๊กอินต่างๆของการทำเพลงใน คิวเบส นะครับ สวัสดีครับ